แน่นอนฮะด้านหลังของเรา นี่ไม่รู้จะเห็นนี่คุณบังไม่บังแล้วไม่บังแล้วไม่บังแล้วโอเค
เอานี่
เข้มมุกนี่ไง
นี่ไง
เขยบ้านไร่ สะใภ้ไฮโซ ซึ่งก็เป็นตอนจบแล้วนะครับสำหรับคืนนี้นะฮะใครที่ติดตามมาอย่างยาวนานได้รู้บทสรุปกันสักทีว่าจะลงเอยกันยังไงนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเมื่อคืนเนี่ยเขาลงเอยกันไปแล้วคู่หนึ่ง
อืมนั่นน่ะสิ
ก็คือเข้มกับพี่ต๋อง
เฮ้ยไม่ใช่สิ
หมายถึงว่าแบบเคลียร์ใจกันแล้วอะไรอย่างงี้
เออแต่ก็ถูกนะ
ใช่ถือว่าก็ก็จบไปได้ด้วยดีนี่นี่มาดูฉากนี้ดีกว่าครับ นี่ก็คือฉากที่วันนี้ทุกคนจะได้เห็นกันนะฮะก็คือคุณมุกดาเนี่ยเขาถูกมัดอยู่กับเก้าอี้เลยนะแล้วก็ต้องบู๊ทั้งทั้งที่โดนมัดอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โหนะฮะแล้วต้องบอกเลยว่านี่คือเราได้ราชินีนักบู๊คนใหม่จากฉากนี้นะคุณโก้
ใช่เดี๋ยวต่อจากนี้จะมีเสาห้าเวอร์ชันผู้หญิง
แล้วมุกดาเหรอ
ใช่ก็จะมีเนี่ยมีมุกดานะครับมี
ฮาน่า
ฮาน่ามีเกรซนะ
เ
มีโอ้มีหลายคน
นะครับมารวมกันคือต้องบอกว่าฉากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นลีลาการบู๊ของมุกดาแบบเต็มอิ่มแน่นอนจนทุกคนต้องแซวอะโก้ว่าเฮ้ยจะบู๊อะไรกันขนาดนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่าพระเอกของเขาคือคุณเข้มหัสวี
ครับ
คนนี้เขาเป็นปรมาจารย์ด้านการบู๊อยู่แล้วเขาก็แบบว่าช่วยนางเอกเขาเยอะเหมือนกันนะคุณโก้นะ
ใช่แต่คือของมุกดานี่ทุกคนเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าออกมาดีมาก
เออ
ทำได้แบบหืมไม่น่าเชื่อว่า ไม่ถนัดบู๊อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออนะครับก็เดี๋ยวยังไงวันนี้รู้สึกว่ายอดวิวน่าจะประมาณล้านกว่าๆได้
เฮ้ยล้าน
ผมสัมผัสได้
ปกติเมื่อคืนนี้เกือบสองแสนนะเออสองแสนนิดๆนะวันนี้จะล้านเลยใช่ไหม
ประมาณประมาณบวกลบนิดหน่อย
โอ้โห
เออ
มันมากมันมากนะฮะแต่ก่อนจะไปล้านวิวมาดูเบื้องหลังฉากนี้กันหน่อยฮะ
โอ้ ตีไงเอ้าลืมลืมเลยดูดิ เขามีครบกันหมดแล้วว่า เราอ่ะพี่บาส สุดท้ายเลื่อมสาย โอ้แขน แนะนำเลยครับนางเอกคนนี้ เตะสวยมากเรื่องหน้าอาจจะ มุกดาเดี๋ยวเรื่องหน้าเราลง บูสเรื่องนะเตะสวยว่ามีแวว
โอ้ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เก่ง
ขอคนอื่นเคลียร์
ฝากด้วยนะครับอาก้อนครับพี่เวอร์ครับ เขาบอกพี่เพชรบอกบูบูดีมากบูเก่งมาก
ฉากเลย
บูด้วยการใส่ส้นสูง
stand-in stand-in
ไม่เมื่อกี้เท้าพี่มุกนี่แบบโอ้โห
stand-in เล่นพี่ดูหนูใส่รองเท้าแตะ ใครจะใส่ส้นสูงเล่นบ้า
โอ้โหเป็นไงนี่ลีลาการบู๊ของมุกดา
ไม่ไง สุดยอดเก่งมากผมว่าเหมาะเหมาะกับการไปเล่นละครบู๊เต็มตัวแล้ว
คุณดูอึ้งมากเพราะฉะนั้นน่ะนางเอกนักบู๊คนใหม่ได้แล้วพระเอกนักบู๊คนใหม่ก็ต้องเป็นคุณนะ
ครับ อ๋อผมเป็นง่อยอยู่ช่วงนี้
ไม่ได้สินะฮะ
เฮ้ยผมนี่คอยดูผมบู๊บ้างดีกว่าเรื่องต่อไปเนี่ยสุดยอดเลย
อ่า เดี๋ยวเราติด
อย่างนี้เลยอ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คุณก็คุณไม่ต้องแสดงจริงตอนนี้
<laughs> อ๋ออ๋อโทษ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 
ในปางเสน่หาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะติดตามได้นะฮะ
อ่ะแต่ว่าก่อนจะติดตามเรื่องนั้นตอนจบคืนนี้นะครับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับผม
ครับ ได้เลยครับ